ครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ใส่ครอบ โชคนะครับนี่ ครอบโชคนะครับ ตัวนี้มันไม่สวยเห็นไหม ตัวเนี้ยนี่นะครับครอบโชคนะครับฝั่งนี้นะครับยางมันหายฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมาใส่ครอบโชคเป็นตัวนี้นะครับ ของ เอ็ม เอ็กซ์ Zoomer เหมือนกันนะครับ แกนโชคเท่ากันนะครับจะแกะให้ดูนะครับ คือถ่ายนะครับอย่างนี้เลยนี่ เราก็จะมาครอบอย่างนี้ นี่อย่างเงี้ยเฮ้ยจับเลยไหม ลองดูสองฝั่งไหม นะครับ งานบนชินะครับ ลองดูดิ นั่นนะ นะครับ เฮ้ย จับขึ้นเลยว่ะ นะครับ ก็วิธีใส่ก็ง่ายๆนะครับ ก็มันจะมีน็อตมาให้ขันนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหม ก็คือเราต้องขันออกก่อนนะครับ แล้วก็ ขันเข้าครับ แป๊บนึงนะที่ผมขันออกก่อน จากที่ผมขันออกแล้วนะครับ เราก็ขันออกมานะครับ ไม่ให้มันโผล่เห็นไหมเห็นอาจารย์จะโฟกัสเนาะ ครับ แล้วก็ ครอบไปมันจะครอบได้ไม่ลึกนะครับ เพราะคราวนี้มันโหลดมา มันจะประมาณนี้แหละ เราก็ จริงๆเลือกแอบๆก็ได้นะครับให้มันโชว์ฝั่งสวยๆนะครับ ดูที่เราจะขันได้นะอ่าประมาณนี้ดีกว่านะครับ แล้วเราก็ ขันล็อกไปนะครับ นะครับนี่ นะครับขันให้แน่นเลย โอเคนะครับ ลองขยับดูดิโหแน่นตึกเลยนะครับ แน่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการใส่ครอบโชคนะครับ ใครใคร ใส่เองที่บ้านได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ลูกยางไม่ต้องออกนะครับ ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สนใจสั่งซื้อที่เพจ BOYBIKESHOP มีขายนะครับ ครอบโชคนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ zoomer X นะครับ มีนะครับ Demon หนึ่งสองห้านะครับ มีนะครับ สนใจแชทมานะครับ นี่นะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยนะครับ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ก่อนใส่กับหลังใส่ เพราะมันจะมีมิติอะไรแบบมากขึ้นนะครับแบบเป็นงาน ซี เอ็น ซี แบบแบบจ้าบเลย นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ติดตั้งได้โดยประแจหนึ่งตัวนะครับ ไปดีกว่าวันนี้นะครับ